สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงาน เรามาเช็คพลังงานใครคนนั้นของคุณกันซิว่า ถ้าตอนนี้นิ่งกันไป จบกันไป เขาอยากจะกลับมาหาคุณไหม เขาอยากจะกลับมาเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นไหม หรือยังไงนะตอนนี้เวลานี้ มาเรามาเช็คพลังงานกัน คลิปนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่มีปัญหากันนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาก็คงจะไม่สนใจคลิปนี้หรอก เพราะเราถามว่าเขาอยากจะกลับมาเคลียร์ปัญหานี้ไหม นึกถึงหน้าเขาเอาไว้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานคุณกันก่อนเนาะว่าคลิปนี้จะตรงกับพลังงานของคุณไหม ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ ท่านได้อนุญาตเปิดทาง เปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยค่ะ ดูซิว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไง พลังงานของคุณตอนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ชีวิตมีตัวเลือกมีทางเลือกค่ะ เสน่ห์นี้คือพราวเลยนะตอนนี้เวลานี้ ขณะเดียวกันเชื่อว่าตัวคุณเอง เหมือนกับยังนึกถึงเก่าๆสิ่งเก่าๆยังรักใครคนนั้นอยู่ แล้วก็บางพลังงานนี่อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของกันและกันนะคะ พลังงานของคุณหนึ่งสิ่งที่เราเห็นชัดเจนมากคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ชีวิตมีทางเลือกแต่เชื่อว่าคุณยังคิดถึงคนเก่าๆคนนั้นอยู่ที่อยู่ในใจของคุณนึกถึงสิ่งเก่าๆคนรักเก่าๆแล้วก็คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเป็นคนที่ใจดีมากๆพลังงานของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ชีวิตมีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์หลั่นล้าเฮฮาปาร์ตี้ คุยได้หมดอะแต่ว่าจะถามว่าให้คุณเลือกไหมคุณไม่เลือกอะคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณอยู่กับตัวเองมันก็แฮปปี้ดี พลังงานของคุณพราวมากเลยนะคะรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆพลังงานของคุณดูไม่ได้ย่ำแย่นะจิตใจของคุณอะก็ดูอยู่ได้อะดูมีความสุขกับเพื่อนกับงานกับสิ่งที่คุณเป็นเปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้กับตัวเองแต่ใจยังนึกถึงคนเก่าๆอยู่แต่ก็ยังเปิดโอกาสถามว่าเปิดโอกาสคุณจะเลือกหรือสนใจใครไหมก็ไม่คุยได้อะไรได้แต่ก็รู้สึกว่าอยู่กับตัวเองจะโอเคกว่าแล้วก็ยังนึกถึงคนเก่าๆอยู่นี่คือพลังงานของคุณนะคะถ้าใช่เราไปกันต่อถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยค่ะแต่เราเห็นคุณดูไม่ฟูมฟายนะดูเหมือนก็ พยายามที่จะอยู่กับตัวเองไม่ว่าพยายามนะ ถึงแม้ว่าคุณจะนึกถึงคนเก่าๆแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าคุณก็อยู่ได้อะ ไม่รู้สึกว่าต้องเจ็บปวดหรืออะไรเสียใจอะไรสักขนาดนั้น เหมือนอยู่ได้อยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณพราวนะ พราวมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ ดูซิว่าพลังงานของเขาตอนนี้เวลานี้ เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้เวลานี้ คลิปไม่ยาวนะคะ เอาเรามาเช็คแค่ว่าเขาจะกลับมาแล้วมา take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้กับคุณไหม ตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณน่าจะเป็นคนที่ดูแลห่วงใยใส่ใจ แล้วก็เป็นสายเปย์ เขายังมั่นคงกับคุณนะคะ คุณเป็นน่าจะเป็นคนที่แบบ เป็นสายเปย์อะอยู่กับเขาแล้ว เป็นคนชอบดูแล เป็นคนที่แบบว่า support เขาอะไรอย่างเงี้ย เขามั่นคงกับคุณนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะนิ่งเงียบยังไงก็ตาม สถานการณ์เวลานี้เหมือนเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เชื่อว่าตัวคุณก็น่าจะนิ่งไหม ตอนนี้เวลานี้ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้นิ่งนะ คุณพยายามติดต่อ แต่เขาไม่รับโทรศัพท์ นั่นก็อาจจะเป็นเขานิ่งนะคะ พลังงานเขาคิดกับคุณนะตอนนี้เวลานี้คุณน่าจะนิ่งกับเขา ก่อนนั้นช่วงก่อนนั้น คุณน่าจะเป็นคนที่ support ดูแลเขาเป็นคนที่แบบ สายเปย์อะเป็นคนที่แบบดีกับเขาอะ เป็นผู้ให้เป็นคนที่ใจดี support ดูแลห่วงใยใส่ใจเปย์เงินด้วย แต่วันนี้เวลานี้เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม คุณนิ่งนะคะ เป็นอารมณ์ของ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งกับเขามากๆนะ ตอนนี้เวลานี้เขาอยากคุยกับคุณนะ ถ้าตอนนี้คุณนิ่งใส่เขา เขาอยากคุยกับคุณนะ แล้วเขารู้สึกเจ็บ กับ การที่คุณนิ่งอ่ะ การที่คุณรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นคุณน่าจะใจดี แต่ตอนนี้ถ้าคุณนิ่ง คนคนนี้รู้สึกสะเทือนใจนะ พลังงานเนี่ย มันเหมือน มีคนอื่นเข้ามาแทรกมาซ้อนไหมคะ คุณไปซ้อนเขาไหม หรือเขามาซ้อนคุณไหมในความสัมพันธ์ มีใครเข้ามาซ้อนในความสัมพันธ์นี้ไหม มันถึงให้ทำให้ต้องมีปัญหากันที่จบกันไปเลิกกันไป ตอนนี้เวลานี้คุณน่าที่จะไม่อยากคุยกับเขาไหมคะ บางคนนี่บล็อกเขาเลยนะ เขาชื่นชมในตัวคุณนะ เอาจริงๆ คนคนนี้ชื่นชมในตัวคุณ แล้วก็คุณน่าจะเป็นคนที่เก่งจัดการชีวิตของตัวเองได้อย่างดี โดยเฉพาะเรื่องการเงิน คุณน่าจะเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในตัวเอง เป็นคนที่มีความสุขุม มีความมั่งคั่งในตัวเองมากๆ คุณเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตของตัวเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้ เขามองว่าคุณน่ะ นี่คือพลังงานของคุณเมื่อกี้ เขามองว่าคุณใช้ชีวิตอยู่ได้แบบน่าอิจฉาดูมีความสุขนะคะ ในการนิ่งของคุณเป็นการนิ่งที่มีเสน่ห์ เขารู้สึกว่าคุณน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกในชีวิตเข้ามานะคะ พลังงานของคุณนิ่งใส่เขาก็จริง แต่เป็นการนิ่งที่รู้สึกว่า มีเสน่ห์ เขาหวงคุณนะ คนคนนี้ เพราะเขามองว่าคุณยังเป็นของของเขาอยู่ เขาหวงคุณนะคะ ถ้าตอนนี้ถ้าคุณใช้ชีวิตเหมือนหลั่นล้าเฮฮาปาร์ตี้อ่ะ เขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่พูด ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ แสดงออกอะไร แต่เขาหวงคุณ เขามอง คนคนนี้เป็นคนขี้หึง แต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้ เขาน่าที่จะไม่แสดงอะไรออกมามากมาย แต่ตอนนี้เวลานี้เขาหวงคุณ การที่คุณใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองได้เหมือนแบบไป แฮงเอาท์กับเพื่อนไปเปิด เวลาที่คุณโพสต์สื่อโซเชียลอย่างเงี้ย คุณใช้ชีวิตได้อย่างดี มีความสุขรู้สึกว่าการไม่มีเขาไม่ได้มีผลกับคุณน่ะ มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด เหมือนคุณตัดเขาไปแบบ ไม่รู้สึกว่าคุณโศกเศร้าอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาหวงคุณค่ะ พลังงานของเขาณตอนนี้เวลานี้ ดูซิว่าเขามองคุณยังไงนะคะ ทำไมต้องมาหวงคุณ ถ้าหวง ถ้ารักแล้วหวงขนาดนี้ทำไมไม่ทำดีๆไปซะเลยอะ ปล่อยทำไมอะ แล้วนิ่งทำไม แล้วมีอีโก้ทำไม แล้วอมพนำทำไมอะ เนาะ เขามองคุณยังไง จริงๆคุณเป็นคนรักที่ดีมากๆ คุณเป็นคนที่ใจดีนะคะ คุณก่อนหน้านั้นคุณน่าที่จะพยายามที่จะทำเพื่อเขาทุกอย่าง คุณเป็นคนที่มีความอบอุ่น มีความมั่นคง อยู่ด้วยแล้วมันเป็น safe zone ที่เขารู้สึกว่าปลอดภัย เป็นคนที่เขาไว้ใจมากๆ สิ่งที่เขามองคุณนะคะ คุณเป็นคนรักที่ดีมากๆ คุณพยายามทำเพื่อเขาทุกอย่าง แต่ตอนนี้เวลานี้คุณน่าจะนิ่ง แต่ความนิ่งของคุณเป็นเขารู้ค่ะว่าคุณน่ะ คนคนนี้หลงตัวเองมากเลยอะ คุณเป็นคนรักที่ดีมากๆ เขาเห็นเขามองว่า คุณน่ะให้ความสำคัญกับเขาในช่วงจังหวะเวลาที่อยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้เวลานี้มันเหมือนกับว่า เขาได้รู้แล้วว่า ใจของเขาตอนเนี้ยคุณใจดีกับเขามากแค่ไหน คุณดีกับเขามากแค่ไหน อะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขาในการเงียบกันไปจบกันไปครั้งนี้การไม่มีคุณ เขาได้สำนึกสำเนียดแล้วว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหน คุณเป็นคนรักที่ดีแล้วเป็นคนรักที่เป็นผู้ให้ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่มีเงินเติมน้ำมันอ่ะให้ ไม่มีเงิน ชักหน้าไม่ถึงหลังเงินหมุนไม่ทันอ่ะให้ ให้โดยที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาเลย ให้ด้วยความจริงใจด้วยความบริสุทธิ์ใจ คือเขามองคุณในแง่ที่มันดีงามเหลือเกินค่ะ ถ้าดีงามอย่างเงี้ยปล่อยทำไมไม่ทราบ นะคะ เขามองคุณดีนะคะ ดูซิว่าเขาจะ take action อะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม ถ้านิ่งกันไป ถ้าจบกันไป เขาก็คงจะให้บทเรียนคุณไม่น้อยอะจากที่คุณใจดีกับเขามากๆ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะสนใจในเรื่องความรักแล้ว เปิดโอกาสให้กับตัวเองดีกว่า ถามว่าคุณจะเลือกใครไหม ไม่ รู้สึกว่าสนุกกับชีวิตของตัวเองนี่แหละ เพลา ในการใช้ชีวิตของตัวเองนี่แหละมันดีอะไรอย่างเงี้ย ดูซิว่าเขาจะ take action อะไรกับ คุณไหม กับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาอยากกลับมาหาคุณนะ คิดเรื่องของคุณวนไปวนมา แต่เนี่ยดูกล้าๆกลัวๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะคุณนิ่งใส่เขาก็ได้ มันทำให้เขารู้สึกว่าตอนนี้เหมือนมันมีสองสิ่งสองอย่างสองสิ่งสองทาง ที่เขารู้สึกว่าลังเล ลังเลใจ เหมือนกับรอจังหวะโอกาสเวลาที่จะเข้าหาคุณ ท่าทีกล้าๆกลัวๆนะคะ ตัวเขาเองนะ คุณบางคนอาจจะบล็อกเขานะคะ แต่เขาอยากจะพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ อยากจะหาข้อตกลง หาข้อพูดคุยกัน คนคนนี้ดูใจเย็นนะคะ ดูรอจังหวะโอกาสเวลาที่จะเข้าหาคุณ การที่จะหาข้อตกลงกัน น่าจะเป็นความรักที่ ของคุณเชื่อว่า 80% นะเป็นรักซ้อนไหมคะ เป็นมีมือที่3เข้ามาแทรกมาซ้อนเราซ้อนเขาเขาซ้อนเราหรืออะไรไหม ทำไมมันเป็นไพ่เลข3ขึ้นดีจัง ถ้าไม่ เกี่ยวกับรักแทรกรักซ้อนก็อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนรอบข้างหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นความนิ่งนี่แหละค่ะ คุณอาจจะนิ่งใส่เขา แล้วเขารู้สึกผิดนะคะ รู้สึกผิดถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาก็รู้สึกว่านั่นก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เขารู้สึกว่าไม่ได้กล้าที่จะเทคอะไรมากมาย แต่ยังไงซะคุณก็คือความสุขของเขานะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ความไม่ชัดเจน ความรักที่มันดูไม่ชัดเจน เป็นรักในทางเลือก เป็นอะไรยังไงก็ตาม เขารู้สึกว่าอารมณ์ของเขา เขาอ่อนไหวเซนซิทีฟมากๆ ตอนนี้เวลานี้ถ้าเลิกกันไปจบกันไป เราเห็นถึงคิดถึงความคิดถึงกัน มีน้ำตาซึมๆแบบ มันเป็นความคิดถึงอะค่ะ การจบกันไปบอกได้เลยว่าความดีของคุณ มันเป็นอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะ ลืมวันเวลาจังหวะเวลาที่อยู่ด้วยกัน เวลาที่ไปไหนด้วยกันนั่งทานข้าวด้วยกันเวลาที่คุณรู้สึกว่า เขา ดูแลห่วงใยใส่ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่มันยังติดอยู่ในใจแล้วก็ เขาอาจจะไม่ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณนะคะเขาไม่ได้กล้ามากพอ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าพยายามที่จะ move on ไปจากจุดนี้ ด้วยความไม่กล้าของเขานี่แหละค่ะ แล้วเขาก็ อยากเข้าหาคุณนะ แต่คุณก็น่าที่จะใช้ชีวิตกับตัวเองไปมีความสุขกับตัวเอง เหมือนกับ คุณรู้สึกว่าเขาดูใจเย็นดูไม่กล้าลงทุนลงใจกับคุณมาก มากเท่าไหร่คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ เขารู้สึก ไม่กล้าแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นความคิดการแสดงออกของเขามันดูเล็กน้อยมากจนเกินไป คุณไม่พอใจค่ะเขาน่าจะทำอะไรให้มันดีกว่านี้ทั้งๆที่คุณน่ะตั้งใจกับเขามากๆคุณดีกับเขามากๆแต่สิ่งที่เขา จะ take action เขามีความลังเลไม่แน่ใจค่ะ ทั้งๆที่เขาน่าจะทำให้ดีกว่านี้คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณไปโฟกัสกับ ชีวิตการงานเปิดโอกาสให้กับตัวเองดีกว่า เพราะเขา ตัดกันยากนะคะพวกคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะเนี่ยจะมีการ ตัดสินใจจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ถ้าเขา รู้สึกว่าไม่ได้ชัดเจนอะไรกับคุณ ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณคุณเลือกที่จะจบแล้วคุณเลือกที่จะไปอยู่กับครอบครัวหรือให้เขาไปอยู่กับครอบครัวเขาถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแต่เราสัมผัสได้ว่าพวกคุณนี่ก็เลิกกันยากนะ พวกคุณมันเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรน่ะเป็นพวกที่ต้องใช้วิบากกรรมร่วมกันอยู่ แต่ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณมองว่ายังไงเขาก็เลือกครอบครัวถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแต่เขาดูพยายามที่อยากจะเข้าหาคุณนะคะเหมือนเขายังต้องการที่จะมีคุณอยู่แต่คุณก็ดูเข้มแข็งนะคุณดูใจแข็งนะคะ ต่อให้คุณจะรักเขามากยังไงก็ตามคุณรู้สึกว่า ยังไงเขาก็เลือกครอบครัวเขาสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็ เลือกครอบครัวเขาคุณรู้สึกว่าขี้เกียจจะต้องมายื้อแย่งอะไรกับใครคุณไป มุ่งมั่นยุ่ง วุ่นวายกับการหาเงินดีกว่า เพราะว่าตัวของคุณเองเหมือนกับว่าตัดสินใจแล้วว่า จะให้รักเขามากแค่ไหน คุณก็ขอรักตัวเองแล้วก็ขอหันหลัง ก็ คุณมองว่าถ้าเป็นรักซ้อนน่ะยังไงเขาก็เลือกคนของเขา คุณก็เป็น ได้แค่คนคุยลับๆ หรือเป็นรักแทรกรักซ้อนอะไร คุณรู้สึกว่าคุณมีค่ามากกว่านั้น มากกว่าที่มันควรจะเป็น มันจะมีการหันหลังนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะพยายาม แต่คุณรู้สึกว่าความพยายามของเขามันดูน้อยนิดจนเกินไป มันไม่ได้คู่ควรกับคุณนะเห็นแล้วมันน่าเบื่อ ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม จริงๆแล้วคุณเป็นคน ชีวิตมีตัวเลือกมีทางเลือก มันไม่ได้สิ้นไร้ไม้ตอกขนาดที่จะต้องมาแย่งกับคนที่ไม่ได้พยายามกับเราอะ ชีวิตของคุณอะเงินคุณก็หาได้ คุณมา support เรื่องเงิน คุณยังมาเสียใจอีก ให้ความชัดเจนอะไรคุณไม่ได้อีก คุณเป็นคนที่ให้ใจเขาอย่างเกินร้อย แล้วเป็นคนที่ทุ่มเท ไม่ว่าด้านอารมณ์ความรู้สึก ไม่ว่าการ support ดูแลเรื่องเงิน ไม่ว่าจะด้านอารมณ์ ด้านความใส่ใจทุกอย่างคุณ support เขาหมด แต่เขาดูไม่ได้กล้าที่จะลงทุนลงแรงลงใจ ที่มันคู่ควรกับคุณขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่า ผู้ชายมันมีคนเดียวเหรอวะ หรือว่าผู้หญิงมันโลกนี้มันก็ไม่มีเขาแค่คนเดียวนะ อะไรอย่างเงี้ย รักแค่ไหนอยู่ไปทำ หาพระแสงอะไรอะไปสิ ก็คือคุณไม่เอา คุณรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ คบไปก็งั้นๆน่าเบื่อ น่าเบื่อ คุณรู้สึกว่าไม่ต้องมาคุยละ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ละ ถามว่ารักไหมคุณรักเขามากเลยนะ แต่คุณรู้สึกว่าการปฏิบัติของเขามันดูไม่ให้เกียรติคุณ เขาน่าจะพยายาม แสดง power ที่มันดีกว่านี้อ่ะ จริงๆ คุณก็รู้สึกว่ารักมากแค่ไหน ฉันขอรักตัวเอง ฉันขอเลือกตัวเองดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขามีคนของเขาก็เชิญไปอยู่กับคนของเขา คุณก็รู้สึกว่าอยู่กับตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเอง ถามว่าคุณจะไปเลือกใครไหมก็ไม่หรอก แต่ว่าขอ เห็นคุณค่าในตัวเอง support ความรู้สึกตัวเอง เงินที่มีก็ขอเก็บไว้ใช้ตัวเองเถอะ ขี้เกียจจะต้องไปนั่ง support ใครอีกต่อไป ไปก็ไม่ค่อยจะคืนเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพลังงานหน้าไพ่ เขาก็อยากจะมีคุณอยู่นะ แต่คุณต้องถามใจตัวเองดูว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหม พลังงานไพ่โดยรวมนะคะ การตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับคุณไม่ใช่อยู่กับหน้าไพ่ ไพ่มันอาจจะเป็นบอกแนวทางของพลังงานคนใดคนหนึ่ง แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวล นะคะ พลังงานหน้าไพ่ที่เราดูมันเป็นพลังงานโดยรวมนะ นี่คือพลังงานของเขาในวันนี้นะคะค่ำคืนนี้เนาะไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ พลังงานของคุณวันนี้บอกได้เลยว่าคุณมีเสน่ห์มากๆ คุณเป็นคนที่พลาวมากๆ ใครเห็นใครก็อยากอยู่ใกล้ คุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นหน้าไพ่เขานั่นแหละเป็นคนที่เสียดายคุณ ถ้าการที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ